สวัสดีค่ะ Tatotukta เองนะคะ หรือว่าตุ๊กตาค่ะ วันนี้มาแนะนำเคล็ดลับที่จะดูแลผิวพรรณให้สวยแล้วก็ดูสุขภาพดีจากภายในสู่ภายนอก นี่เลยค่ะกับ Amsel Collagen Plus นะคะ ตัวนี้เป็นตัวช่วยของตุ๊กตา มี สอง รสชาติค่ะ จะเป็นตัวเบอร์รี่ หรือว่าจะเป็นเมลอนก็ได้แล้วแต่ชอบเลยนะคะ ซึ่ง สอง ตัวนี้นะคะก็มีส่วนผสมทั้งโคเอนไซม์ คิว เท็น ช่วยชะลอความแก่ แล้วก็ยังจะมีตัวโมเลกุลที่เป็นคอลลาเจนโมเลกุลเล็กที่สุดด้วยนะคะ กับคอลลาเจนที่มีสารไฮยาลูรอนิกนะคะ ซึ่งจะสามารถซึมเข้าสู่เซลล์ของเราได้ง่ายมากๆด้วย สังเกตไหมว่าตุ๊กตาเนี่ยชอบออกไปชิลตอนกลางคืน แล้วก็ทำงานอยู่ตลอดเวลาเลย แต่ทำไมถึงมีสุขภาพผิวที่ดีได้ นี่เลยค่ะ ตัวช่วยของตุ๊กตา เพราะฉะนั้นบอกแล้วอยากจะเริ่มมีสุขภาพที่ดีนะคะ ดีจากภายในสู่ภายนอกด้วยการทานง่ายๆนั่นเองค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูว่าวิธีการทานมันง่ายจริงๆ เดี๋ยวดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวจะมาทำให้ดูว่ามันทานง่ายมาก หนึ่งซองนะคะ มี หนึ่งพัน มิลลิกรัม ทานวันละแค่หนึ่งซองเท่านั้นก็พอเลยค่ะ นี่ อันนี้รสชาติโปรดของตุ๊กตาเลยค่ะ รสเบอร์รี่ เทออกมาแล้วกลิ่นหอมเบอร์รี่ สตรอเบอรี่เลย ชงไม่ต้องให้มันเข้ากับน้ำก็ได้นะคะ ชงให้แบบรู้สึกว่าพอทานได้ ผสมกับน้ำประมาณ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรเท่านั้นเอง ได้แล้ว เชส อืม รสชาติดีมากเลยค่ะ ใครที่อยากจะลองทานนะคะ ก็ง่ายๆเลยนะคะ ติดต่อเข้าไปที่ Amsel Collagen Plus ได้เลยนะคะ รับรองว่าสุขภาพดีเริ่มต้นได้ไม่ยาก เอาเป็นว่ารับรองว่าทานแล้วสวยใสบริ้งแน่นอนค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย